ก็คือมาปฏิบัติธรรมครั้งแรกครับที่นี่ รู้สึกว่า ได้อะไรเยอะเกี่ยวกับความอดทนและก็ความเพียรครับ วันที่1วันที่2ก็เป็นการสร้างจังหวะ ความง่วงรู้สึกจะ มาช่วงเช้าอะครับ เช้าที่ทำวัดเช้าแต่ช่วงกลางวันก็ ไม่ค่อยมีมารบกวนเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นช่วงที่ เดินจงกรม จะมีวันที่4แล้วครับที่รู้สึกจะมีอาการ ปวดเท้ามารบกวน ปวดเท้ามารบกวนก็ มีท่านพระอาจารย์ไทยบอกว่าให้เราใจเข้มแข็ง เข้มแข็งให้แยกความเจ็บปวดออกจากตัวเรามันก็มีเหมือนมีคำตอบในตัวเราเองว่า เราควรอดทนมากกว่านี้ เหมือนเอาไปปรับใช้อย่างที่ท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่า ช่วงที่เราเจ็บป่วยอะครับ เราจะเอาช่วงเวลาช่วงนี้ที่เรา มีความเจ็บปวดเข้ามารบกวน เรานำไปใช้ได้เอาจิตถอดออกมาว่านี่มันไม่เป็นส่วนในหนึ่งในชีวิตเรานะครับ พอวันที่5วันที่6ความเจ็บปวดมันก็เริ่มคลายออกไปครับแต่เรื่องความคิดก็ยังมาเรื่อยๆทั้งอดีตปัจจุบัน อนาคต ก็พยายามดึงสติว่า ให้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันก็คือตอนเวลานี้ช่วงเวลานี้ก็คือเป็นความเจ็บปวด ความเจ็บปวดมันจะมาช่วงเป็นช่วง เป็นช่วงเป็นช่วงครับ ถ้าเราไปโฟกัสกับมันไปจับจุดกับมันก็รู้สึกว่าจะมาเรื่อยๆส่วนวันที่ 6ที่7ก็เริ่มคลาย อย่างวันนี้ก็มีความคิดดีๆเข้ามา ในสมองในตัวเราเองครับ
ในแต่ละวันที่เราปฏิบัติเดินจงกรมอยู่อะไรเงี้ยเวลาเราทำเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ สภาวะการรับรู้อะไรของเราบ้างไหม
สภาวะการรับรู้ผมว่าได้สติเพิ่มครับ ในช่วงแต่ละจังหวะของชีวิตที่เรา ทำกิจวัตรประจำวันนะครับ
มาฟังธรรมะฟัง องค์หลวงตาหรือครูบาอาจารย์ที่ท่านแสดงธรรมให้ฟังที่นี่เป็นยังไงบ้างเปลี่ยนทำให้เราเกิดความเข้าใจอะไรใหม่ๆบ้างไหม
ความเข้าใจใหม่ๆทำให้ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาครับ คือส่วนตัวที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวจะเป็นคนเดินทางเยอะมาก แล้วเราจะเห็นโลกเห็นผู้คนมาเยอะ ก่อนมานี่ก็ เหมือนทำความสะอาดตัวเอง แล้วก็พักเรื่องงานไว้แล้วก็ เหมือนได้ทบทวนที่ผ่านมาครับ
คิดว่าจะมาบวชอย่างนี้ไหม
ลึกๆในใจมีความคิดครับ
เนาะ
ครับแล้วทีนี้แต่ว่ารู้สึกว่ามันมีคำตอบในชีวิตว่า คำตอบลึกๆว่าเราควรปฏิบัติเยอะกว่านี้ ยังรู้สึกเพิ่งเริ่มต้นครับ
โอ้ มีโอกาสเข้ามาได้เด้ออยู่สกลเด้อทรงผมก็เกือบได้แล้วล่ะ นะวันแรกๆเขาก็ตั้งใจดี อ้าวอนุโมทนานะ